เช้าวันนี้นะคะแกนนำพรรคภูมิใจไทยค่ะไล่ตั้งแต่หัวหน้าพรรคไปจนถึงสมาชิกพรรคนะคะต่างพากันออกมาดาหน้าปฏิเสธกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยนะคะเสนอให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบค่ะโดยเริ่มตั้งแต่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะออกมาปฏิเสธนะคะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีแนวคิดที่จะกลับไปใช้การเลือกตั้งใบเดียวนะคะยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับนะคะให้มีการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบเช่นเดียวกับคุณสุภชัยใจสมุทรค่ะแถลงข่าวที่รัฐสภาในวันนี้นะคะในทิศทางเดียวกันค่ะแล้วก็ยืนยันว่ากรณีที่มีกระแสข่าวดังกล่าวนะคะต้องบอกว่าเป็นเฟคนิวค่ะกรณีดังกล่าวนะคะสืบเนื่องมาจากกรณีที่มีข่าวว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะได้เชิญรัฐมนตรีที่เป็นแกนนำนะคะจากพรรคร่วมรัฐบาลเข้าหารือนอกรอบค่ะใช้เวลาพูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในวาระการพูดคุยนะคะรายงานข่าวแจ้งว่ามีการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองและก็การพิจารณากฎหมายลูกสองฉบับที่จะเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมร่วมรัฐสภาค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะนั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส และร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองค่ะโดยมีข่าวว่าบางกลุ่มนะคะจะใช้วิธีคว่ำร่างกฎหมายลูกด้วยซ้ำนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานข่าวนะคะว่ามีรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยค่ะเสนอให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบแน่นอนค่ะว่าเมื่อมีรายงานข่าวเกิดขึ้นทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งอยู่ติดนะคะต้องออกมาปฏิเสธกระแสข่าวตั้งแต่เช้านะคะ ล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลนะคะก็ระบุว่ายังไม่ได้ยินนะคะข่าวที่ว่าสวจะคว่ำร่างกฎหมายลูกนะคะ นอกจากนี้เมื่อสื่อนะคะถามถึงความเป็นไปได้นะคะที่จะกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวอาจารย์วิษณุก็บอกว่าก็มีความเป็นไปได้ในทางกฎหมายค่ะแต่ในทางปฏิบัตินะคะยังไม่รู้ส่วนถ้าจะแก้ไขนะคะกลับไปใช้บัตรใบเดียวก็จะไปผูกติดกับเรื่องของเงื่อนเวลาค่ะและก็ความต้องการของสส ในวันนี้นะคะมีการยืนยันในส่วนของสวค่ะทั้งคุณวันชัยสอนสิริแล้วก็พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนะคะสมาชิกวุฒิสภาค่ะยืนยันว่าสวเนี่ยจะไม่ล้มบัตรสองใบแล้วก็จะโหวตรับร่างแก้ไข ที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่ให้มีการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ที่สุดแล้วเนี่ยการเลือกตั้งด้วยรูปแบบบัตรสองใบนะคะ มีแนวโน้มนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองใหญ่มากกว่าค่ะ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะคะ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยชนะแบบถล่มทลายมาแล้วนะคะ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ขณะที่พรรคเล็กและก็พรรคหน้าใหม่ค่ะ ก็อาจจะรับผลกระทบไม่น้อยค่ะ แต่สำหรับพรรคพลังประชารัฐนะคะ แล้วก็พลเอกประยุทธ์เองเนี่ยอาจจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่ แล้วก็เป็นปัญหาใหม่ตามมานะคะ นั่นก็คือบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยจะทำให้มุ้งภายในพรรคเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวนะคะ จนเกิดเป็นแรงกระเพื่อมค่ะ จะมีการต่อรองตามมา นอกจากนี้ก็ยังจะมีการซื้อสสนะคะ ชนิดที่เรียกว่ายกมุ้งค่ะทำให้เกิดปรากฏการณ์นะคะ ล่าสุดที่เกิดขึ้น คือความขัดแย้งในกลุ่มเมืองชลนะคะ ของคุณสนธยาคุณปลื้ม กับกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ ซึ่งเป็นแกนนำของพรรคพลังประชารัฐที่ออกมางัดข้อกันตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ สิ่งเหล่านี้คือภาพหนึ่งค่ะ ที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของมุ้งการเมืองในเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ